โอเคครับเราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับเดี๋ยวส่งแบบเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำนะครับเดี๋ยวส่งให้ทีหนึ่งตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้น จะทำให้แกะออกค่อนข้างยากครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว มาดู การทำงานของมอเตอร์มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้นะครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่ถ้าจะใช้มีสายตัวนี้ให้เป็นสายพ่วง แดง เสียบบวกดำเสียบลบนะครับหรือว่าเสียบตามสีได้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่12โวลต์ แดงคีบขั้วบวกดำคีบขั้วลบแบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีครับ เอามาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ซ้าย กลางขวา ตรงกลางคือปิดครับถ้าเราโยกมาในส่วนของด้านขวาตัวนี้จะเป็นระบบไฟบ้าน โยกมาแล้วแล้วเราก็ปรับสวิตช์ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น mark การกวนรอบที่เหมาะสมนะครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้แต่โดยปกติเราจะทำอยู่ที่ตรง mark สีแดงตรงนี้ ตรงกลางคือปิด ถ้าโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานได้ระบบแบตเตอรี่แล้วครับ เวลาเราเปิดปิดเราใช้ตัวข้างบนสะดวกกว่านะครับ ตัวนี้เราก็ปรับให้ตรงตาม mark เอาไว้ มาดูว่ากรณีเราไม่ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้เราก็ไม่ต้องเสียบนะครับ สายตัวนี้เราก็ดึงออกไว้เป็นสายสำรองอย่างเดียว มันก็จะเหลือแค่นี้เนาะจะเหลือแค่ปลั๊กไฟบ้านอย่างเดียวโยกมาฝั่งซ้ายมือเครื่องก็แค่ไม่ทำงานนะครับเราก็โยกกลับไปในส่วนของฝั่งขวา โอเคการล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้1ปีนะครับมีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนะครับยกล้างน้ำได้เลยเนาะ ในส่วนของหม้อสแตนเลส แล้วก็หัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอ มาดูการทำงานของหัวเตาแก๊สหัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น แบบนี้แรงดันสูงหัวเร่งที่มีการปรับแบบนี้ห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ ใช้ได้แต่แรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ช่องอากาศตัวนี้เปิดให้สุดเห็นไหมว่าเวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ก็ยังไม่ต้องสนใจเนาะแต่ก่อนใช้งานปรับให้สุดแบบนี้ให้ช่องอากาศเต็มๆแบบนี้ครับ ดู กดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ มาดูกรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เห็นไหม เปลวไฟลอยเลย แล้วก็เป็นเปลวไฟสีส้มๆ ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด ก็จะได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ครับ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ แล้วก็ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ไม่ต้องตกใจ ทางร้านเซตไว้ให้ออกเฉพาะวงนอกอย่างเดียว โอเคครับ